เจอกันอีกคลิปนะครับ มาเจอรถหล่อนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ isuzu นะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่านะครับ ต้อง ให้มือฉมังมาขับนะครับว่าต้องเว้นระยะนะครับ ระยะด้านหน้าไว้นะครับเพราะใส่เต็มไม่ได้นะครับ ใส่เต็มไม่ได้เห็นคนขับแมคโครบอกว่าคันนี้ถ้าใส่เต็มแล้วจะนะครับ ถ้าใส่เต็มแล้วจะนะครับดัมไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็เขาบอกว่าไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ นี่นะครับ มันต้อง นี่ครับคนขับคนนี้ครับบอกว่านะครับ ต้องใส่นะครับ ใส่ ใส่ไปด้านหลังเยอะๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ทีนี้ก็ดูกันยาวๆนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ อันนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าใส่เหมือนรถทั่วๆไปแล้วมันจะดำไม่ขึ้นนะครับ มันจะดำไม่ขึ้นนะครับ ต้องใส่ไปด้านหลัง ให้เยอะๆนะครับ ต้องใส่ไปด้านหลังเยอะๆนะครับ นี่ก็คนขับเขาบอกมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทีแรกนึกว่าจะนะครับแรกจะเอานึกว่าจะเอาคันนี้มาใส่คู่กันนะครับ ว่าจะได้ถ่ายทีเดียวสองคันโอ้เสียดายนะครับนะครับ เจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับ รถหล่อนะครับดีเจรถหล่อครับแต่ก่อนนะครับ คนขับคนนี้นะครับขับให้ของเสียยุทธนะครับ แต่ก่อนคนนี้เขาขับให้นะครับ คนที่อยู่ด้านบนนะครับขับให้ขับแมคโครให้เสียยุทธนะครับคันที่ผมไปรีวิวนะครับคันก่อนนะครับ ที่คู่กับโกเบนะครับ ไปหัวหอนะครับ ก็พอออกจากเสียยุทธมาเขาก็มาขับซานี่นะครับซานี่นะครับนี่นะครับ ขับคันนี้นะครับคันนี้นะครับของเจ้าไหนไม่รู้นะครับ แต่แต่ก่อนเขาขับให้เสียยุทธนะครับ นี่นะครับ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับ จัดไปนะครับ วันนี้นะครับพอดีมีโอกาสเข้ามานะครับ ก็จัดไปสองคลิปเลยนะครับ ก็พอดีสองพ่วงเข้ามานะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับขึ้นไปนั่งดูเลยนะครับเพราะว่า ต้องใส่ไป ด้านหลังให้มันเยอะหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปด้านหลังให้มันเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าใส่มาหน้าเยอะเกินแล้วมันจะ ดำนะครับดำเขาบอกว่ายกดำไม่ขึ้นนะครับ ก็ ดูกันไปยาวๆนะครับสำหรับ ใครที่เข้ามาแล้วนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับเข้ามาได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ ยุคนี้นะครับ ยุคโควิดนะครับก็ออกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับจะไปถ่ายอะไรก็ลำบากนะครับ ก็มีอะไรก็ถ่ายนะครับถ่ายไป นะครับก็อยู่กับบ้านนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีบ่อทรายมั่งรถไถมั่ง งาน ดี ไอ วาย มั่งนะครับก็ถ่ายนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับก็ อาจจะยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่เก่งนะครับผู้ติดตามยังไม่เยอะเหมือนช่องใหญ่ๆเขานะครับก็ถ่ายอะไรลงก็ ยังไม่มีคนดูนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่านะครับวันนี้นะครับเขายังไม่ดูเรานะครับวันหน้าเขาอาจจะดูเราก็ได้นะครับก็ พยายามนะครับสู้ต่อไปนะครับตอนนี้ก็ผ่านนะครับผมผ่านนะครับผ่านกฎ ผ่านอะไรทุกอย่างแล้วนะครับก็ผู้ติดตามก็พันหน่อยๆนะครับพัน พันสองร้อยนะครับ พันสองร้อยชั่วโมงการรับชมก็ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพันกว่าหรือว่าหกพันนะครับเพราะช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคลิปใหม่ๆนะครับน่าสนใจอะไรมากมายนะครับก็ ก็จะมีคลิปประมาณนี้นะครับพอพอดีวันนี้ก็มีโอกาสได้มาขออนุญาตนะครับทาง คนขับหรือว่า ทีมงานเขานะครับเขาบอกว่าเขาเขาโอเคให้ถ่ายนะครับก็ ถ่ายได้นะครับก็ จะถือโอกาสนะครับขออนุญาตเป็นทางการเลยนะครับเพราะว่า ก็จะได้นะครับหาเวลาว่างนะครับมาถ่ายลงเรื่อยๆนะครับเพราะก็มาถ่ายแต่ที่เดิมๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ บ่อทรายก็ดูดทรายนะครับก็มีเคลียร์ลิงดินหน้าดินออกมั่งก็ตักใส่รถ หกล้อมั่งอะไรมั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เหมือนช่องใหญ่ๆนะครับถ่ายอะไรไปก็มีคนดูเยอะนะครับไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงก็มีคนดูนะครับ เป็นพันสองพันเป็นหมื่นนะครับก็ ช่องผมมันเป็นช่องเล็กๆนะครับพูดง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนช่องเล็กๆนะครับ ถ่ายมากถ่ายน้อยก็แทบจะไม่มีคนดูนะครับ ก็จะยังไม่ถอยนะครับก็ยังสู้นะครับสู้ต่อไปนะครับ ก็ยังสู้นะครับแค่นี้ ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า เราอย่าไปจริงจังอะไรมากมายกับมันนะครับเพราะว่าการที่เราไปจริงจังเกินนะครับมันก็อาจจะทำให้เราผิดหวังได้นะครับคือ การที่เราไปหวังอะไรมากมายนะครับ มันก็ ไม่ดีนะครับไม่ดีสำหรับตัวเรานะครับเราก็ ต้องคิดว่านะครับการทำนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับก็ เราต้องคิดว่าเราทำด้วยใจรักนะครับไม่ใช่ว่า เราจะคิดแค่ว่าหวังสิ่ง ตอบแทนหรือว่าสิ่งนั้นๆนะครับที่จะได้รับจาก สิ่งที่เราทำนะครับเราต้องอาศัยใจรักด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานไหนนะครับ มันก็ ต้องอาศัยใจรักด้วยนะครับ เช่นการทำช่อง YouTube การทำช่อง TikTok การทำช่อง ทางเพจ Facebook นะครับต้องอาศัยใจรักนะครับ ถ้าเราไม่ใจรักเราก็ทำอยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ทำไปแล้วก็ท้อไปมันก็ไม่มีความหมายนะครับ ถ้าเราทำอะไรไปแล้วก็ทำด้วยใจรักนะครับมันก็ จะทำได้เสมอต้นเสมอปลายนะครับเราจะไม่ได้คิด หวังแต่จะได้หรือหวังสิ่งตอบแทนที่จะได้ กับการทำนั้นๆนะครับ ให้เราคิดว่าเรา ทำด้วย ใจรักนะครับ ทำด้วยใจรักทำด้วย ความอยากจะทำ นะครับ อยากจะถ่ายทอดนะครับในสิ่งที่เราอยากจะถ่าย ให้ ใครๆหลายคนนะครับได้ติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะมีคนดูหรือไม่คนมีคนดูนะครับเราก็ ทำไปนะครับเพราะว่า สักวันหนึ่งนะครับผมเชื่อว่านะครับ ก็ น่าจะมีคนดูเรานะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก่อนนะครับผมมี ผู้ติดตามไม่ถึงร้อยนะครับผู้ติดตามไม่ถึงร้อยนะครับ ก็ ติดตามมั่งแล้วก็เลิกติดตามมั่งนะครับบางทีก็ท้อนะครับตอนทำแรกๆนะครับ ตอนทำแรกๆนะครับผมก็ท้อนะครับท้อเพราะว่า ทำไปก็ไม่มีคนติดตามไม่มีคนดูนะครับจนทำมาเรื่อยๆนะครับ คลิปแรกนะครับที่ผมถ่ายลงนะครับจะเป็นคลิปรถไถแล้วก็คลิปถ่ายวัวนะครับวัวตัวผู้นะครับตอนนี้ก็ ไม่อยู่แล้วนะครับก็แปลเป็น ทรัพย์สินนะครับ ก็ แปลไปตั้งนานแล้วนะครับก็ พอมาตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มีผู้คนติดตามก็พันหน่อยๆนะครับ ก็ดีใจครับดีใจสำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่ subscribe แรกนะครับก็ติดตามนะครับ ก็ อาจจะเป็นญาติพี่น้องมั่งอะไรมั่งนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมานะครับตั้งแต่ ห้าสิบยังไม่ถึงร้อยนะครับร้อยยังไม่ถึงพันนะครับตอนนี้ก็มี ผู้ติดตามนะครับอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยนะครับ น่าจะได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็สู้ๆต่อไปตอนนี้ก็ ผ่านกฎนะครับผ่านกฎชั่วโมง YouTube ผ่านกฎ ผู้ติดตามนะครับก็ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอแค่กินนะครับ ก็ ไม่หวังอะไรมากมายนะครับ ก็ผมก็ทำไปนะครับด้วยนะครับ ก็ไถนาด้วยนะครับ ประกอบอาชีพ นะครับ อยู่บ้านด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับจ้างนะครับ ไม่ได้ไปรับจ้างนะครับ โรงงานนะครับ ไม่ได้ไปทำงานที่ กรุงเทพไม่ได้ไปทำงานที่อื่นนะครับ ก็ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ก็อาศัยนะครับ ทำงานของเราไปด้วยนะครับ ถ่ายไปด้วยนะครับ ก็ ถือว่า อาศัย ทำในสิ่งที่เราชอบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ